สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้เราจะมากินลูกชิ้นทอดกันครับผู้ชม วันนี้มีหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น อันนี้เป็นอะไรลูกชิ้น
ผ่ากลางผ่าซี่
อ่า แล้วก็อันนี้เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอด
ไข่นกกระทานะครับผมนี่ก็เป็นอันนี้อะไรนะ
ไข่นะก่อน ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปนะครับผมอันนี้ก็ ชุบแป้งทอดสองอย่างเลยคุณผู้ชมน้ำจิ้มอยู่ด้านหลังนะครับ
ใช่ อันนี้ลูกชิ้นปลา
นี่ใช่แล้วมา
แต่อันนี้ผมไม่รู้อะไร
จัดเกี๊ยวก่อนเลยผมอยากกินเกี๊ยวนั่นแหละ
อืม
อืม
ไข่นกกระทาจริงไง
อืม อืมไข่
คิดผมคิดว่าเป็นลูกชิ้นปลานั่นแหละ โอ้ยไก่ป๊อป
ชิ้นบักใหญ่เลย อืม อืมคุณผู้ชม มีไข่
อืมพี่เกม เนี่ยไก่ป๊อปของจริง ไก่แน่น อืม กินไม่ถนัดเลยไก่ นี่
เกี๊ยวทอดอร่อยเลยครับหอมเลย วันนี้รวมของทอดเลยคุณผู้ชม อือหือ
กวบเลย
แต่น้ำจิ้มอ่ะ ไม่เด็ดเท่าน้ำจิ้มที่เราใส่น้ำแข็งวันนั้น วันนั้นแบบเข้มข้นมากคุณผู้ชมจริง
คิดถึงน้ำแข็งแล้วรู้สึกแปลกๆนะ
อืม อือหือนี่ อ
โอ้โหื
ม
ว่าผมปากใหญ่คนเดียว
อืม
อร่อยไหมไม่เกมไม่เคยกินอันนี้ผมอ่ะ อื้อหือกรอบ
วันนี้เบาๆครับผมวันนี้ ไม่มีตำเลยวันนี้
เติบๆเนาะ
จัดของทอดคุณผู้ชม <laughs> วันนั้นเรากินไอ้ลูกชิ้นนึ่ง ลูกชิ้นชีสนึ่ง
แต่ว่าไปก็อยากกินตำนะพี่เกม อากาศมันได้อะ
ข้างในเป็นลูกชิ้นแดง
โอ้โห กรอบ กรอบเลย อืม
เวลาเราทอดไม่เห็นกรอบไหม
ไม่รู้
หืม
เป็นเพราะน้ำมันเหรอหรือว่าความร้อน หรือทอดไม่เป็น
อืม
ทอดเองนี่บวมมากเลยไม่เกมนะ
กินไหมครับ อันนี้น่ากินคุณผู้ชม ไก่ป๊อป
ไก่อร่อยมาก
ตอนเป็นเด็กแข่งกีฬาสีนะคุณผู้ชมไม้ละสองบาทคุณผู้ชมตอนนั้นอ่ะ
อืม
อืมอันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยกรอบ
ไก่แน่นๆ
ๆ
โอ้โห
เนื้อไก่เยอะมากคุณผู้ชมครับ
ลูกชิ้นปลาก็อร่อย
กรอบดี ยังร้อนๆยังไม่ ยังไม่ยอม
วันนี้คือดีทุกอันกรอบมาก
อืม นึกถึงตอนเป็นเด็กเลย ผมไปโรงเรียน สิบบาทถึงมสามอ่ะ
อือหือ
ตอนปวชก็อาทิตย์ละสามร้อย ค่าน้ำค่าน้ำมันรถด้วย ค่าน้ำมันรถสองร้อยกิน
ครึ่งหนึ่งเลยไหม
กินหนึ่งร้อย
ใช่
เดี๋ยวเก็บด้วยคุณผู้ชมตอนนั้น เดี๋ยวนี้ไม่พอเนี่ยนนท์ไปเท่าไหร่ตอนนี้
โรงเรียนนะ
วันละร้อย
วันละหกสิบบาท
อือหือ
มาที่เหลือนะ ว่าส่วนมากผมกินแต่ข้าวกับน้ำไม่ค่อยกินขนม โอ้โหไก่ สุดยอดละ
อันนี้ไข่หายไปแล้วครับ ไข่หลุด
หล่นอยู่นี่เมื่อกี้
อืมใครชอบของทอดนี่แบบ หวานเลยนะเมนูเนี้ย
ถูกใจแน่นอน
ทั้งกรอบทั้งมัน ทั้งหลายอย่างเนี้ย อือหือ
อืม
เกี๊ยวทอดแผ่นละหนึ่งบาทจำได้
อู้ไก่ อ๋อ อือหือ
รุ่นพี่อ่ะ ขนมปังทานมแผ่นละหนึ่งบาท ตอนเที่ยงก็เอาเงินไปสิบบาทก็กินขนมปังห้าแผ่นกินน้ำแก้วละสามบาทเหลือสองบาทวันหนึ่ง
กีฬาสีของผมไม่มีอะไรเลย <laughs> โรงเรียนเลี้ยงส้มตำ
ไม่ หมายถึง <coughs> ทุกวันนั่นแหละเอาไป
เนาะ
กินแค่นี้ทุกวันอ่ะ บางครั้งก็ ต้มตำถุงละสองบาทคุณผู้ชม แค่นั้นอ่ะ
เฮ้ยมีส้มตำขายด้วยเหรอโอ้โห
แหมตำตำมาเอง
อิจฉาจังเลยอะทำไมโรงเรียนผมไม่มีอย่างนั้นบ้างอะ อยากให้เขาขายส้มตำมากนะ
บางครั้งก็ตำมันเอง
อืม
ช่วยแม่ค้าขายด้วยบางวัน รู้จักกับแม่ค้าไง
แล้วก็ได้กินฟรีอะ
ไอ้ฟรีต้องเสียตังค์
โอ้ยสุดยอดจริงๆเลย
ตอนเช้าไปถึงก็ ช่วยขูดมะละกอ
อ๋อ
ช่วยทอดลูกชิ้นด้วยบางวันอ่ะ
ได้วิชามาจากแม่ค้าไหมเนี่ย
อืม อันนี้กรอบสุด
ใช่ กรอบเลย
อื้อหือ
พี่เกมลองชิ้นไป
เอา
อร่อยมากลองชิม มันแน่นอ่ะ
แต่มันไม่ค่อยเหลืองเนาะคุณผู้ชม
เอาลองชิมลองชิม
แป้งมันแดง
อร่อยมาก กัดไปแล้วมันไม่ยุบมากอ่ะเจอเนื้อเลย เป็นไง อร่อย อันนี้อร่อยเลย
แต่ไม่กรอบ
<laughs> นั่นแหละ
บางเจ้ามันจะกรอบ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
ชอบอันเนี้ย
ไก่เหรอ ผมก็ชอบไก่
สองชิ้นก็อิ่มแล้วคุณผู้ชมชิ้นละสิบบาทเนี่ย
หนามากนะนะไก่เขาอะ
อืม
โอ้โห ชิ้นนี้แบบเกล็ดมังกรนะพี่เกมดู <laughs> เกล็ดเต็มเลย
นักไก่แน่นๆคุณผู้ชม ชิ้นใหญ่ๆ
เดินไม่ออกเลยแล้ว
ขนาดนั่งอยู่ยังเหงื่อไหลอ่ะทุกคน หน้าร้อนเนี่ยร้อนจริงๆเลย
ยอดมากเลย
แต่เราต้องอยู่ให้ได้ไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าอกหัก ฮะ เป็นยัง
ตอนนี้ครับ อืมไม่ใช่หนึ่งก็ไปแล้วนี่ ใช่ไหม
อร่อยคุณผู้ชมอะไรตอมตอตอ
<laughs>
กินอย่างมากินแบบ ไม่เป็นผู้ดีเลยอ่ะ ดูดิ
ผมก็ไม่เคยบอกใครว่าผมเป็นผู้ดีอ่ะ
เออ กินแบบ หมาผีปอบอ่ะ
หมายถึงป๊อปไม่เก๋หมายถึงป๊อปครบเลย
เนี่ย เออน่ะ
ผมไม่ชอบเวลากัดไม้มันแทงปาก อืม อย่างนี้ง่ายกว่าเยอะเลยอร่อยด้วย
เขาไม่ได้กัดไม้เขากัดตรงข้างไม้
มันไม่กินอ่ะผมไม่ชอบ
อืมเนาะ
น้ำจิ้มมันติดขอบปาก
อืม
ยังไงพูดดีไหม สุดยอด อย่ามองอย่ามอง กินข้าวห้ามมองหน้ามันไม่ดี
ไม่ได้กินข้าวอ่ะ
กินกินอยู่ห้ามมองหน้ามันไม่ดีใช่
เหรอไม่เป็นไร
มันเหมือนหาเรื่องอ่ะ
มันไม่
มันไม่ดี
ทำไม
อย่าไปทำกับคนอื่นมันไม่ดี
ทำไม หมัดก็มีอ่ะตีนก็มีอ่ะ
ตัวเองก็ลวกก่อนอ่ะ
เออ ไม่ต้องหรอกจำพร้อมสถานการณ์
อืมพี่เกม โอ้โหไก่ขายดีมากเลยอ่ะไม่เหลือเลย
อร่อย เจียวเนี่ยใครอ่ะ ใครนกกระทา
แป๊บนึงกินไก่อยู่ <laughs> อร่อย อืม
แต่น้ำมันก็เยี่ยมกันนะคุณผู้ชม เนี่ยมันดูดน้ำมันมันอมน้ำมันนะครับผมเกล็ดขนมปังอ่ะ
ไม่ต้องสนใจเราพยายามกินไปเลยถือว่ามันอร่อย
อืม
โรงเรียนเก่าผมอ่ะเขาจะทำแบบว่า เป็นยำเกี๊ยวพี่ยำเคยกินไหมยำเกี๊ยวอ่ะ หั่นเป็นลูกสามเหลี่ยมแล้วก็เอาใส่แบบ แล้วเอาเครื่องยำใส่อร่อยมากยำเกี๊ยว
มันก็จะมาย้อมเหรอ
กินกรอบๆไหมเอาใส่เพิ่มต้องกินเลย
ลูกชิ้น
อร่อยมาก อือหืออร่อย
อื้อหือ นานอย่างกรอบอ่ะ สุดอ่ะ
โอ้โหไม่เคยฟังอะไรกรอบขนาดนี้
อือหือ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย